สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวศตพร ประทุม รหัสนักศึกษา 6531601248 เลขที่ 16 จะมาอธิบายสาเหตุของปรากฏการณ์ในประเภทคดีที่มีสถิติจำนวนผู้ต้องขังมากที่สุด โดยจะนำทฤษฎีทางอาชญาวิทยาเข้ามาอธิบายด้วยค่ะ ทั้งหมด 10 ทฤษฎี โดยยกสถิติผู้ต้องขังตามกรมราชทัณฑ์2ความผิดคืออันดับที่ 1 ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด อันดับที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ค่ะ ซึ่งในคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจะถูกแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือเป็นผู้จำหน่ายแล้วก็เป็นผู้เสพ โดยประเภทที่เป็นผู้จำหน่ายจะมีผู้กระทำความผิดในอัตราที่สูงกว่าประเภทผู้เสพค่ะ ทฤษฎีที่ 1 ทฤษฎีเจตจำนงอิสระ ทฤษฎีนี้เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีอิสระในการตัดสินใจในการเลือกกระทำการสิ่งต่างๆ ซึ่งในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดที่มีทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้เสพ ย่อมเกิดจากการตัดสินใจด้วยตนเอง โดยรู้และเข้าใจถึงผลที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังเลือกที่จะทำเพราะต้องการตอบสนองความพอใจของตนเอง หรือความต้องการของตนเอง หรือเพื่อผลประโยชน์ ก็ย่อมต้องรับผิดชอบต่อผลเสียหรือโทษที่ตามมา ซึ่งทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้เสพ โทษที่จะได้รับก็ต่างกัน จะเห็นได้ว่าจากสถิติมีนักโทษประเภทจำหน่ายมากกว่าประเภทที่เป็นผู้เสพ เพราะเนื่องจากการจำหน่ายนั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองด้วย จึงเป็นการเลือกกระทำความผิดเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตน ดังนั้นคนที่ทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเขาเลือกและเห็นว่าเป็นผลดีกับเขามากกว่าผลร้ายที่จะได้รับ จึงเลือกจะกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แนวทางการป้องกันที่เกี่ยวข้องคือเพิ่มมาตรการการลงโทษให้หนักมากขึ้น เพื่อให้ผู้ที่กระทำความผิดรู้สึกทุกข์มากกว่าการพอใจที่จะกระทำและแนะแนวทางอาชีพที่สุจริตที่ถูกกฎหมาย ในความผิดอันดับที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ก็เป็นเหตุผลเช่นเดียวกับในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด คือการเลือกจะกระทำการลักทรัพย์ วิ่ง ชิงปล้น หรือการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ก็เกิดจากความต้องการที่จะกระทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง รวมไปถึงการได้ผลประโยชน์ต่างๆ ในการดำรงชีวิตจนไม่เกรงกลัวว่าจะได้รับผลหรือโทษอย่างไร ซึ่งแนวทางการป้องกันที่เกี่ยวข้องคือ ให้ความรู้ถึงความร้ายแรงของโทษที่จะได้รับ ค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของการเริ่มกระทำความผิดและแก้ไข ทฤษฎีที่ 2 ทฤษฎีความผิดปกติทางจิต คืออาชญากรรมเกิดขึ้นจากความผิดปกติทางจิตบางประเภทของอาชญากร ซึ่งในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด นอกจากผู้ที่จะเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีโรคประจำตัวใดๆจะเสพยาได้แล้ว ก็ยังมีบุคคลบางประเภทที่มีความผิดปกติทางจิต อย่างพวกที่มีอาการซึมเศร้า มีโรคความเครียดหรือขาดความรู้ความเข้าใจหรือพวกจิตบกพร่องปัญญาอ่อน ก็มีแนวโน้มที่จะหันมาใช้ยาเสพติดเพื่อความสุขของตัวเองหรือเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น จนเกิดเป็นอาการติดสารเสพติดหรือมีการเสพเกินขนาด แนวทางป้องกันก็คือสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตควรที่จะได้รับการดูแลควบคู่ไปกับการบำบัดสารเสพติด และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของสารเสพติด เพื่อที่จะป้องกันการเสพซ้ำซ้อน และเพื่อป้องกันการผันตัวไปเป็นผู้ขายร่วมด้วย 2. ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต บางอาการหรือความรู้ความเข้าใจในบางเรื่อง หรือพวกศีลธรรมอาจจะมีน้อยกว่าคนปกติ รวมไปถึงการที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ทำให้เกิดการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ โดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิด หรือทำไปโดยที่ไม่ได้มีใครบอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นการเดินผ่านร้านค้าแล้วเห็นของที่วางขายอยู่แล้วต้องการก็หยิบเลย โดยที่ไม่ได้คิดว่าการทำสิ่งนั้นเป็นการทำที่ผิดกฎหมาย หรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แนวทางที่ป้องกันก็คือ จัดกลุ่มดูแลบำบัดผู้ที่มีความผิดปกติอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ ทฤษฎีที่ 3 ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ เชื่อว่าการศึกษาจิตของมนุษย์ที่มีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพและพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ ซึ่งแสดงออกมาโดยประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ id ego แล้วก็ super ego โดยเชื่อว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นจากการที่ super ego ของอาชญากรไม่สามารถที่จะกด id ไว้ได้ และ id มีพลังแรงมากกว่าอีโก้จนไม่สามารถที่จะยับยั้งไม่ทำความผิดได้ ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด บางครั้งการกระทำความผิดก็เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณในตัวเราที่แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งหากอีโก้และซูเปอร์อีโก้ซึ่งเปรียบเทียบได้กับโลกในความเป็นจริง แล้วก็ศีลธรรมไม่สามารถที่จะยับยั้งให้ id ของตัวเองนั้นไม่กระทำความผิดได้ ตัวผู้กระทำความผิดเองก็เลือกที่จะใช้สารเสพติดเพื่อความสุขของตนเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าการกระทำของตนนั้นเป็นความผิด แนวทางการป้องกันก็คือเสริมสร้างปลูกฝังค่านิยมศีลธรรมตั้งแต่ยังเด็ก รวมไปถึงจัดกลุ่มบำบัดให้กับผู้ที่ไม่ปกติและอาจใช้ยารักษาจิตเวชเข้าร่วมด้วยในกรณีที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย แล้วก็ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เช่นเดียวกับกรณีในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดที่ผู้กระทำความผิดไม่สามารถที่จะยับยั้งสัญชาตญาณดิบของตัวเองได้ อย่างเช่นเมื่อเห็นเงินตกแล้วสัญชาตญาณดิบแสดงออกมาว่าอยากได้ ซึ่งถ้าอีโก้และซูเปอร์อีโก้ของตัวเองไม่สามารถที่จะยับยั้ง id ได้ ก็จะกลายเป็นการกระทำความผิดโดยการเก็บเงินนั้น แม้ว่ามันจะไม่ดีถึงแม้จะไม่มีคนเห็นก็ตาม หรือผู้ที่กระทำความผิดอาจจะคิดแค่ว่าเพราะตนไม่มีเหมือนคนอื่น หรือขาดแคลนในส่วนใดไปแค่ทำยังไงก็ได้ให้ได้มาโดยที่ไม่สนว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลอะไรจึงกลายเป็นการกระทำความผิด ซึ่งแนวทางการป้องกันก็คือควรมีการบำบัดหรือการใช้ยาใน กลุ่มสำหรับผู้ที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือรู้จักผิดชอบชั่วดีได้เลย และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมต่างๆ ปลูกฝังค่านิยมที่ดีตั้งแต่ในครอบครัวจนไปถึงในโรงเรียน ทฤษฎีที่ 4 ทฤษฎีปมด้อย เป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าสาเหตุของการก่ออาชญากรรมของบุคคลบางประเภทมักพบว่าอาชญากรจำนวนมากมีลักษณะดื้อรั้น ไม่ให้ความร่วมมือต่อต้านสังคม ซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากการที่ไม่ได้รับความรักความอบอุ่นหรือการเอาใจใส่ตั้งแต่ในวัยเด็กจนทำให้เกิดเป็นปมด้อยในตัวเอง จึงประกอบอาชญากรรมขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจ ซึ่งต้องการความสนใจจากผู้อื่นเพื่อชดเชยปมด้อยของตนเอง ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จากทฤษฎีนี้ที่มีการเชื่อว่าสาเหตุสำคัญของการก่ออาชญากรรมเกิดมาจากการที่ไม่ได้รับความอบอุ่นหรือการเอาใจใส่ตั้งแต่ในวัยเด็กจนทำให้เกิดเป็นปมด้อย การที่หันมาเสพยาเสพติดก็เพื่อต้องการให้ตนได้รับการยอมรับจากกลุ่มสังคมบางกลุ่ม เพื่อต้องการความสนใจและเพื่อที่จะชดเชยปมด้อยของตัวเองหรือที่ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยว จึงมองข้ามไปว่าการเสพยาการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แนวทางการป้องกันก็คือแก้ปัญหาโดยเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวควรใส่ใจกันให้มากขึ้น ลดความกดดันภายในบ้านซึ่งเป็นการกดดันกันเองภายในครอบครัว และจัดตั้งทีมที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวโดยเฉพาะ 2. ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามทฤษฎีนี้เกิดจากการที่มีปมด้อยในอดีต การกระทำความผิดในลักษณะเกี่ยวกับทรัพย์เช่นการลักขโมย ก็อาจเกิดมาจากการที่ไม่เคยได้รับหรือไม่เคยมี เมื่อเห็นคนอื่นก็เกิดการอิจฉาจึงต้องการที่จะได้มีเหมือนคนอื่น จึงเลือกที่จะใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายเป็นการเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ที่ไม่เคยได้รับมาก่อน เพื่อความภาคภูมิใจของตนเอง แนวทางการป้องกันก็คือ ลดความกดดันภายในครอบครัว ใส่ใจคนในครอบครัวให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามีใครด้อยกว่า หรือว่ามีใครที่ถูกเอาเปรียบอยู่ รวมไปถึงการให้คำปรึกษาและการดูแลทางจิตใจว่าไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนก็ด้วย เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเราเองก็มีคุณค่าเหมือนกัน ทฤษฎีที่ 5 ทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจ เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นจากปัญหาทางเศรษฐกิจของสังคม ซึ่งส่งผลให้เกิดแรงกดดันต่อคนที่มีสถานะทางเศรษฐกิจยากจนรายได้ต่ำ และขาดความมั่นคงทางอาชีพ เลยกระตุ้นให้พวกเขานั้นทำผิด ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จากสภาพเศรษฐกิจของสังคมที่ไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อคนทุกกลุ่มทุกชนชั้น จึงเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งผลให้เกิดแรงกระตุ้น ให้กลุ่มคนบางคนเลือกที่จะกระทำความผิด เพราะมองว่าการค้ายาครั้งหนึ่งก็ย่อมได้เงินเยอะ และนำเงินไปตอบสนองความต้องการของตนได้ อีกทั้งการที่เศรษฐกิจตกต่ำหางานยาก การหันมาค้ายาจึงง่ายกว่าการที่ทำงานประจำและได้เงินเดือนน้อย จึงแสดงให้เห็นเป็นข้อมูลออกมาว่าความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทผู้จำหน่ายนั้นเยอะกว่าประเภทผู้ที่เสพ แนวทางการป้องกันคือจัดหางานให้กับสำหรับผู้ที่ว่างงานอย่างทั่วถึงเพื่อรักษาสมดุลของเศรษฐกิจ 2. ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นอกจากการจำหน่ายยาเสพติดแล้วยังมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สิน ซึ่งเกิดขึ้นเยอะในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ เนื่องจากต้องการหาหนทางเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าสิ่งของที่จำเป็นซึ่งเป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต การที่สภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตทำให้เกิดแรงกดดันบีบบังคับให้ผู้กระทำความผิดหาวิธีเอาตัวรอดในการดำรงชีวิต จึงเลือกที่จะใช้วิธีที่ผิดกฎหมาย แนวทางการป้องกันก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลบริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้คนยากไร้ หรือเสริมสร้างกำลังใจเพื่อเป็นแรงผลักดันในการหาอาชีพที่สุจริตธรรม ทฤษฎีที่ 6 ทฤษฎีความกดดัน ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นจากความกดดันของคนชนชั้นล่าง เนื่องจากการมีระบบชนชั้นในสังคม ซึ่งคนชนชั้นล่างก็จะรู้สึกว่าตนเองนั้นถูกลิดรอนสิทธิ์ แล้วก็เกลียดชังระบบดังกล่าว ทำให้คนชนชั้นล่างมีโอกาสที่จะกระทำผิดสูงกว่าคนชนชั้นกลางหรือคนชนชั้นสูง ในความผิดที่เกี่ยวกับยาเสพติด เนื่องจากความกดดันที่มาจากทั้งในระบบชนชั้นในสังคม หรือเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้คนที่มีชนชั้นที่ต่ำกว่ารู้สึกว่าตนเองถูกลิดรอนสิทธิ์ต่างๆ จนเกิดเป็นความรู้สึกโดนกดดันจึงทำให้หันไปกระทำความผิด เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกว่ามีสิทธิ์เท่าเทียม อย่างเช่นกับ ทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจที่เกิดความกดดันจนรู้สึกว่าตนถูกลิดรอนสิทธิ์หรือว่าไม่เท่าเทียม ก็ทำให้หันมาหารายได้จากการขายยาเสพติดหรือว่าเป็นผู้เสพเองโดยเกิดจากความเครียดหรือความรู้สึกผิดหวังหรือเกลียดชังในระบบชนชั้น แนวทางป้องกันก็คือสนับสนุนระบบสวัสดิการสังคม ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาหรือการทำงานให้กับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ในอันดับที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ พอถูกกดดันจากระบบต่างๆในสังคม นอกจากการจำหน่ายยาเสพติดแล้ว ก็ยังมีการกระทำความผิดเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการลักขโมยทรัพย์ของคนอื่น ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับบางคนซึ่งที่ มีชนชั้นที่สูงกว่า เพราะเห็นว่ายังไงก็มีฐานะที่ดีกว่า บางคนจึงเลือกที่จะกระทำความผิดเพื่อต้องการให้รู้สึกว่าตัวเองก็มีสิทธิ์เท่าเทียมคนอื่น แนวทางการป้องกันก็คือส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีรายได้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายโดยที่ไม่ต้องกระทำความผิด และลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมโดยสร้างระบบสนับสนุนผู้ที่มีรายได้น้อย ทฤษฎีที่ 7 ทฤษฎีการเลียนแบบ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นจากการเลียนแบบ หรือการเอาอย่างพฤติกรรมอาชญากรรมของคนอื่น โดยกฎการเลียนแบบคือ 1 บุคคลจะเลียนแบบผู้อื่นเป็นสัดส่วนกับการที่ตนได้ใกล้ชิดติดต่อกับผู้อื่น ซึ่งถ้ายิ่งใกล้ชิดมากก็มีโอกาสที่จะเลียนแบบสูง 2. ผู้ที่มีฐานะต่ำกว่ามักจะเลียนแบบผู้ที่มีฐานะสูงกว่า อย่างเช่นเด็กเลียนแบบผู้ใหญ่หรือว่าคนธรรมดาเลียนแบบดารา ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด บางครั้งการเริ่มต้นเสพยาเสพติดก็มาจากการลอกเลียนแบบพฤติกรรมของดารา หรือว่าคนในหนังซึ่งมักถูกมองว่าเท่ จึงเกิดการทำตามหรือเลียนแบบ หากเด็กไม่ได้รับการดูแลหรือได้รับความรู้ก็มีโอกาสสูงที่จะเริ่มหาแหล่งซื้อขาย เพื่อ นำไปสู่การซื้อขายที่เยอะมากขึ้นและกระจายต่อๆกันไปทั่ว บางคนเมื่อได้เสพก็อาจผันตัวมาเป็นผู้ขายควบด้วย จึงทำให้เป็นอีกทฤษฎีที่อธิบายได้ว่าคดียาเสพติดประเภทเป็นผู้จำหน่ายมีเพิ่มมากขึ้น เพราะเนื่องจากจะเคยเสพเฉยๆแล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้ขายด้วย ก็ทำให้ได้มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นด้วย แนวทางการป้องกันก็คือ ส่งเสริมครอบครัวและโรงเรียนให้เป็นแบบอย่างที่ดี และให้การดูแลเอาใจใส่ เพื่อลดโอกาสที่จะหันไปเลียนแบบพฤติกรรมการเสพยา หรือจัดกิจกรรมรณรงค์ให้มีแบบอย่างที่ดี โดยอาจใช้บุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นอกจากจะเลียนแบบจากภาพยนตร์แล้วยังมีการเลียนแบบบุคคลใกล้ชิดอย่างเช่น พ่อแม่ญาติพี่น้อง หากเห็นว่าคนใกล้ตัวเคยทำก็มีความคิดที่จะลอกเลียนแบบ เพราะคิดว่าการกระทำเช่นนั้นถูก เช่น การเริ่มลักขโมยของเล็กๆน้อยๆที่เห็นมาจากการที่ คนภายในครอบครัวทำให้เห็นบ่อยๆ จนนำไปสู่การ กระทำที่ผิด ซึ่งนำไปเริ่มทำกับคนอื่นด้วย แนวทางการป้องกันก็คือลดการแสดงออกถึงการได้มาซึ่งทรัพย์สินโดยวิธีที่ผิด เช่นการโอ้อวดการขโมยหรือการทุจริต และให้ความรู้หรือปลูกฝังหรือให้ทุกๆคนได้เรียนรู้ถึงโทษในการกระทำความผิดนั้นด้วย ทฤษฎีที่ 8 ทฤษฎีการคบหาสมาคมที่แตกต่าง ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมไม่ได้เกิดจากการถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรม แต่ว่าเกิดขึ้นจากการคบหาสมาคมกับผู้อื่นเป็นอาจิณ และการเรียนรู้จากผู้อื่น ผ่านการสังเกต การอบรม การสั่งสอน การรับฟังเล่าเรื่องรวมถึงการเลียนแบบหรือการคบคนพาลไปหาผิด ซึ่งในความผิดอันดับแรกความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด การคบเพื่อนหรือว่าอยู่ในสังคมที่เสพยาก็มีส่วนที่จะพากันทำผิดไปตามๆกัน โดยความที่อยู่ในสังคมที่มีสภาพแวดล้อมที่เห็นว่าการซื้อยาเสพติด หรือว่าการขาย เป็นเรื่องที่ปกติ ก็เลยกระทำต่อๆกันมาจนไม่ได้คำนึงถึงผลหรือว่าโทษที่ตามมาว่าจะเป็นความผิดหรือไม่ แนวทางการป้องกันก็คือ ให้ความรู้เรื่องโทษและผลเสียของยาเสพติดผ่านครอบครัวหรือโรงเรียน รวมถึงจัดโปรแกรมบำบัดและฟื้นฟูผู้ที่เคยเกี่ยวข้องเพื่อลดโอกาสกลับไปสู่การเสพยาหรือว่าการจำหน่ายยาซ้ำอีก ในความผิดอันดับที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เพราะการคบหาสมาคมกับผู้ที่ชอบกระทำผิดกฎหมาย หรือการเรียนรู้ผ่านผู้อื่นจากการสังเกต มักจะเป็นจุดเริ่มต้นในการกระทำความผิด เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอมรับว่าการลักทรัพย์หรือการฉ้อโกงเป็นเรื่องธรรมดาบุคคลจึงซึมซับค่านิยมที่ผิดและเริ่มกระทำผิดตามแบบอย่างนั้น แนวทางการป้องกันก็คือ ปลูกฝังค่านิยมที่ดีตั้งแต่ในครอบครัวและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและการศึกษา รวมถึงการดูแลกลุ่มเสี่ยงไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มที่มีพฤติกรรมทางอาชญากรรม เพื่อป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์ซ้ำอีก ทฤษฎีที่ 9 ทฤษฎีตราบาป ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นจากการที่สังคมหรือคนในสังคมได้ตีตราสร้างตราบาปให้แก่อาชญากรที่เคยทำความผิดมาก่อน ส่งผลให้อาชญากรไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องกลับไปทำผิดซ้ำอีก ซึ่งสื่อให้เห็นถึงปฏิกิริยาตอบโต้ของคนในสังคมต่อผู้ที่เคยกระทำความผิดในแง่ลบ เช่นการถูกบูลลี่ ถูกรังเกียจ หรือถูกเหยียดหยาม หรือการที่ไม่ให้โอกาสแก้ตัวซึ่งไม่เป็นผลดีแก่สังคม ในความผิดอันดับแรก ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แม้ว่าผู้คนที่เคยได้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จะได้รับการลงโทษมาแล้ว แต่บางครั้งสังคมก็ยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการไม่รับพนักงานที่มีประวัติการใช้ยาเสพติดเข้าทำงาน เพราะมีความคิดที่ว่าอาจจะกลับไปเสพอีก หรือคนที่เสพยาอาจมีความผิดปกติทางจิต เนื่องจากการเสพเยอะเกินจนทำให้สังคมได้ตีตราใส่คนที่เคยกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และไม่ให้โอกาส รวมถึงมีปฏิกิริยาที่รังเกียจหรือเหยียดหยามทำให้ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดบางคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จำหน่ายหรือว่าจะเป็นผู้ที่เสพ ก็หันไปกระทำความผิดแบบเดิม เพราะว่าถูกสังคมไม่เปิดรับตัวเอง แนวทางการป้องกันก็คือ ให้โอกาสในการทำงานและการกลับเข้าสู่สังคมอย่างเท่าเทียม พร้อมทั้งจัดโปรแกรมฟื้นฟูและให้คำปรึกษาเพื่อป้องกันการรู้สึกโดดเดี่ยวหรือถูกกีดกันหรือการถูกบูลลี่ ในความผิดอันดับที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ในปัจจุบันงานส่วนใหญ่มักจะต้องมีการตรวจสอบประวัติของผู้สมัครรับเข้าทำงานทำให้บางคนที่มีประวัติอาชญากรรมหรือ มีประวัติเกี่ยวกับการทุจริตหรือยักยอกเงินมักจะส่งผลต่อที่ทำงานใหม่ในบางบริษัทหรือว่าในบางหน่วยงาน แม้จะได้รับการลงโทษมาแล้ว แต่การได้รับการลงโทษนั้นก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อใจกลับมาได้ เพราะฉะนั้นสังคมก็มักที่จะปิดโอกาสหรือไม่ให้ทางเลือกกับผู้ที่เคยกระทำความผิดด้านนี้เลย เพราะกลัวว่าจะเกิดผลเสียหรือ เกิดการกระทำซ้ำเดิมต่อบริษัทตนเองทำให้บางคนที่มีประวัติติดตัว เลือกที่จะหางานอื่นทำซึ่งอาจจะได้รายได้ที่น้อยกว่า ไม่พอต่อการเลี้ยงชีพของตนเอง หรือว่าครอบครัวด้วยทำให้มีโอกาสที่จะกลับไปกระทำความผิดซ้ำเพื่อที่ ทำให้ตนเองรู้สึกว่ามีเท่ากับคนอื่น หรือเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ แนวทางการป้องกันก็คือให้โอกาสและสร้างความเชื่อใจให้แก่กันว่าคนเราสามารถเปลี่ยนกันได้ ทฤษฎีที่ 10 ทฤษฎีนิเวศวิทยามนุษย์ เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากสภาพถิ่นที่อยู่และสภาพสิ่งแวดล้อมของอาชญากร ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ก่อนที่มนุษย์เราจะเริ่มที่จะกระทำความผิด สภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็มีส่วนทำให้เราตัดสินใจในการกระทำความผิดด้วย อย่างเช่น หากเราโตมาในสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่ติดยา หรือว่ามีแต่คนที่เสพยารวมไปถึงมีการซื้อขายยาเสพติดให้เห็นได้อย่างง่ายๆ เราก็จะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร หรือถึงผิดก็ยังมีคนอื่นที่จะโดนลงโทษไปกับเราด้วย ซึ่งในปี 2568 ของประเทศไทยจำนวนผู้ที่ใช้ยาเสพติดยังคงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความปลอดภัยในชุมชน โดย UN พบว่าคนไทยเสพยาบ้ามากที่สุดคือ 1.6 ล้านคน ซึ่งเมื่อปีที่แล้วได้มีการเช็ค 25 จังหวัด ยาเสพติดที่มีการระบาดอย่างรุนแรง หนึ่งในนั้นก็คือมีจังหวัดนครปฐมในชุมชนลาดสะแก ซึ่งมีการพบการค้ายาเสพติดมากกว่าพื้นที่อื่น โดยพื้นที่นี้เป็นทางผ่านในการขนส่งยาหรือว่าพักยาและสามารถส่งยาได้โดยที่ไม่ต้องผ่านด่านเพื่อกระจายไปสู่จังหวัดอื่นได้ ทั้งนี้ยังมีในส่วนของตามแนวชายแดนที่ลักลอบขนส่งยาเข้ามาหรือในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจากสภาพถิ่นที่อยู่หรือสภาพสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่นั้น เอื้อต่อการที่จะกระทำความผิดในการจำหน่ายยาขนส่งยาหรือว่าเสพยาได้อย่างง่าย แนวทางการป้องกันก็คือ ลดปัจจัยเสี่ยงอย่างความยากจนและการว่างงานผ่านการสร้างงานและ โอกาสทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย และลดโอกาสการเข้าถึงยาเสพติด และจัดการบำบัดผู้เสพยาเริ่มต้นก่อนที่จะติดถึงขั้นรุนแรง อันดับที่ 2 ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เมื่อปี 2565 ได้มีเหตุการณ์คือวินมอเตอร์ไซค์ข่มขู่ชิงทรัพย์นักเรียนชายม.6 ในกรุงเทพ ทำให้ผู้ว่ากทมได้มีการลงพื้นที่เกิดเหตุ แล้วก็ช่วยดูจุดที่มีความเสี่ยงเพิ่มเติม จนพบว่ากรุงเทพมีเขตที่เสี่ยงมากที่สุด คือเขตบางรัก คลองสาน หนองจอก ดอนเมือง บางบอน ซึ่งพบว่าสถานที่เสี่ยงมากที่สุดจะเป็นพื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะสะพานลอย จุดตรอกซอย หรือสวนสาธารณะ ซึ่งความเสี่ยงหรืออันตรายที่พบมากที่สุดจะเป็นจุดที่เปลี่ยวช่วงตอนกลางคืน หรือจุดมืดจุดลับตาคน โดยที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถดูแลป้องกันได้อย่างทั่วถึง ทำให้แสดงให้เห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็มีส่วนในการตัดสินใจที่จะกระทำความผิด โดยผู้กระทำความผิดอาจคิดว่าถึงจะลักทรัพย์ หรือขโมยไปหรือว่าชิงทรัพย์ไปก็ไม่สามารถตามตัวได้เนื่องจากสถานที่มันเอื้อต่อการกระทำความผิด โดยที่มันไม่มีกล้องวงจรปิดหรือไม่มีความปลอดภัยมากพอ รวมไปถึงปัจจัยของถิ่นที่อยู่ที่ที่อาชญากรได้อาศัยอยู่ ก็มีส่วนทำให้คิดได้ว่าการกระทำของตัวเองนั้นมันถูก หรือยกย่องการกระทำของตัวเองว่าตัวเองทำก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแค่อยากขโมยเพื่อให้ตัวเองมีเท่ากับคนอื่นเหมือนกัน หรือว่าเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีหรือว่าภูมิใจในตัวเอง แนวทางการป้องกันก็คือเพิ่มมาตรการการป้องกันในพื้นที่ที่เกิดเหตุซ้ำบ่อยๆ เช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิด จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอในจุดที่เสี่ยง และเพิ่มการลาดตระเวนในช่วงเวลาที่เกิดอาชญากรรมบ่อย สรุปแล้วนะคะ ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ซึ่งมีสถิติสูงเป็น2อันดับแรกในไทย จากทฤษฎีทั้ง10ที่กล่าวมาข้างต้นทำให้เห็นได้ว่าปัจจัยในการกระทำความผิดเกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าเห็นได้อย่างชัดเจนก็อาจเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกระทำความผิดต่าง ๆ ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกกระทำความผิดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ